นี่ครับลูกดาวครับโอ้โหไปไกลเลยลูกดาวนะครับ อันนี้ช่างสั่งตรงมาเลยครับ นะครับมาจากตลาดเขตนะครับช่างตลาดเขตนะครับอันนี้ นะครับมาช่วยงานครับทำไม่ทันครับ ปีนี้สั่งให้ทำ100 ลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือไม่นะครับมาดูกันครับ ว้าวเพอแป๊บเดียวครับปากซ้อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับสองปากนะครับ เผลอแค่วันสองวันนี้ขึ้นอีกแล้วครับนี่ครับปากคอเลดนะครับตัวนี้ นะครับ สองอ่างเลยครับนี่สองปากเลย นี่ครับขึ้นพร้อมกันเลยนะครับนี่ นะครับขึ้นพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้นะครับนี่ขึ้นพร้อมกันเลยอันนี้ปากเลดนะครับเลดทั้งใบนะครับใบนี้ นะครับใบนี้เลดทั้งใบนะครับ ว้าวมีสี่สันแล้วครับ มีสี่สันแล้วครับนี่ครับ ว้าวมาไกลเลยครับ วันนี้มีสี่สันเรียบร้อยเลยครับ คันนี้ตู้6 ฟุตนะครับ